แซ่บคือหยัง ให้เบิ่งบรรยากาศโคกคอยเล่อุ้ยแล้ว คนเยอะมากๆ เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่ดูไบ เป็น วันหยุดนะคะ บ้านเราจะหยุดเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะสุกหยุดศุกร์เสาร์ ว้าว บรรยากาศ ก็จะ เราไปมุมนี้ดีกว่าไหม นี่ค่ะ เราก็เดิน บรรยากาศวันนี้ sunshine ดี อากาศดีมาก คนก็มา เยอะมาก นี่นะคะ บรรยากาศของเรา วันนี้จะพามาดู ชายหาดที่ดูไบค่ะว่ามันเป็นยังไง วันนี้คนคึกคักเลย เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันหยุดของที่นี่ ที่เมืองไทยก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ที่นี่จะหยุดศุกร์เสาร์ให้ดูบรรยากาศ นี่น้ำใสมาก ดูนะจ๊ะ น้ำใสจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งตรงโซนโน้นกัน แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปูเสื่อกัน ปูผ้ากัน ว้าว วางตะกร้าน้อยของเราก่อน <laughs> เราได้ที่หมายของเราแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำ นี่ตำบักพริกแซ่บๆพริกหลายๆเผ็ดๆ ผงชูรส ใส่มากแซ่บมากชอบจ้ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อย ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ เราใส่นิดหน่อยนะจ๊ะ แพ็คมาแบบนี้ค่ะ ใครใครเซอร์ไพรส์ใครกันแน่ น้ำปลาร้าต้มเอง มีคลิปนะคะ ไปดูได้ ปลาร้าของเราแซ่บนัว
เอาให้หน่อย เล็กหน่อยไป
อ่าใส่มะเขือลงไป เราไม่ต้องหั่นก็ได้ ลูกเล็กเราก็ ตำแบบบ้านๆพี่น้อง ริมทะเล วันหยุดครับวันหยุด วันหยุด Enjoy life อืม ยั่ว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  คุณนะ สีเป็นตาแซ่บบอ เอาใส่บักฮุงจ้าบัดที่นี่ บักฮุงขูดเอาว่าได้สับ โอ๊ย อืม เพีย อู้กินเฮากับมีแล้วจ้ะไปเก็บมาผู้ใดอยากเบิ่งคลิปก็มีมีคลิปพาไปเก็บอยู่หลายหลายอยู่ดูไบ ข้างทางเต็มเลย ในบักใหญ่หนึ่ง อืมเฮ็ดเองมีคลิปอยู่จ้ะผู้ใดอยากเฮ็ดนำ อยู่ใกล้บ้านก็อยากกินก็เฮ็ดเอาเนาะ แซ่บคือหยัง อร่อย แซ่บๆนำกันจ้ะ อืมหลังจากกินอิ่มแล้วเราก็มาดูบรรยากาศโอ้วันนี้น้ำลงนะคะ เห็นไหมคะรอยน้ำลง น้ำลงเยอะเลย ใสมากมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น้ำก็ลง Jellyfish
บ้างคะ กับบรรยากาศทะเลที่ดูไบน้ำใสๆกับส้มตำแซ่บๆ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ช่อง Aomzin Cooking World แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ